ในหมู่บ้านป่าร่มเย็น โตโต้เป็นเต่าหนุ่มที่แหวกแนว ไม่ใช่เต่าช้าเหมือนตัวอื่น โตโต้ชอบวิ่ง หรือเรียกว่าคลานเร็วตลอดเวลา เพราะเขาเกลียดการรอ วันหนึ่งโตโต้รีบไปงานเลี้ยงของป่าฤดูใบไม้ผลิ แต่ดันพุ่งชนก้อนหินล้มกลิ้งลงข้างทาง พลาดงานแบบไม่ต้องสงสัย ขณะนั้นเองนานาก็ค่อยๆ คลานตามมาถึงพร้อมกับขนมเต็มหลัง นานาเอาขนมมาให้โตโต้พลางพูดว่า บางทีการไปถึงไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด แต่คือการถึงพร้อมของดีๆ ระหว่างทาง โตโต้ทำหน้างงเหมือนเต่าฟังแล้วไม่เข้าใจ พี่จักจั่นปรากระโดดมาจากต้นไม้ การวิ่งเร็วไม่ได้หมายความว่าจะชนะเสมอไป ถ้าใจเจ็บระหว่างทาง แล้วโยนใบไม้พร้อมคำปริศนาให้โตโต้ไปตามหาสิ่งที่ช้าที่สุดในป่านี้ โตโต้เริ่มเดินทางตามหาคำตอบ เขาไปถามแมลงปอ แต่มันบินหนีไปเร็วเกิน เขาไปถามนกเขาแมว แต่โดนตอบกลับว่า ช้าเหรอ ลองไปหาลุงแคระสิ โตโต้พบลุงแคระต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่า ซึ่งตอบว่าข้ายืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหน แต่มีทุกอย่างที่ต้องการ โตโต้ถึงกับเงียบเพราะนี่คือความช้าที่เต็มไปด้วยความพอเพียง หลังจากคุยกับลุงแคระโตโต้ไม่รีบเร่งเหมือนเดิม เขาคลานกลับบ้านอย่างใจเย็น ดูดอกไม้ฟังเสียงลม และยิ้มครั้งแรกแบบเต่าช้าๆแต่สุขใจ โตโต้กลับถึงหมู่บ้าน พร้อมของฝากคือ รอยยิ้มที่ได้มาจากการเดินทางช้าๆ ทุกคนดีใจและพี่แจ็คพูดทิ้งท้ายว่าความเร็วไม่เคยชนะใจใคร แต่ใจที่สุขจะพาเธอไปได้ไกลในแบบของเธอเอง